วิเคราะห์บอลกับตีครับ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ โอ้โห สุขหันษาอีกแล้วครับลุยทุกคู่สู้ทุกลีกตามคอนเซ็ปต์เดิมประจำวันศุกร์แบบนี้ก็มีบอลหลายๆทางหลายๆลีกหลายๆประเทศที่น่าสนใจหยิบยกมาฝากกัน ดังนี้ แปด คู่วินครับ ว่าด้วยเรื่องปักหมุดวีครับ ตัวที่ตีส่งให้เพื่อนๆในไลน์ไปเนี่ย เมื่อคืนครับแต่งไปสี่คู่ด้วยกัน คู่แรกรอบเที่ยงคืนเนี่ยให้ไปสองคู่ครับ เที่ยงคืนสี่ห้าเนาะ เตะเวลาเดียวกันก็คือเผาเส้นครับ ก็เอาอยู่จริงๆลองไปแล้วก็จบที่ผ่านได้ครับ ลองไปลูกครึ่ง ยันอยู่ครับ จบ หนึ่งหนึ่ง กับลาซิโอ และก็เป็นลาซิโอนั่นแหละครับ ที่เข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ โรม่า โอ้โห เอ็กซิเดนต์ฮะ พวกเขาโดนใบแดงช่วงต้นเกม ก็พลาดพ่ายไปครับ สำหรับโรม่าโดนไป สามหนึ่ง บิลบาโอคว้าชัยไปได้ครับ ในเกมนัดนี้ยอดเยี่ยมมากๆ ก็เสียเต็มไปสำหรับคู่นี้ คู่ถัดมาครับก็คือสเปอร์เนาะที่ตีให้ไปก็เป็นคู่ที่เมื่อวานไม่ได้ fix ไว้นะสำหรับคู่ของสเปอร์เนี่ยแต่ว่า rate มันเข้าตาสถานการณ์มันต้องใจอะ <laughs> ก็เลยต้องไปสเปอร์นะสำหรับเมื่อวานก็เข้าวินกินเต็มครับจบ สามหนึ่ง คว้าชัยไปได้ต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับส่วนคู่ของโคเปนเฮเกนเนี่ย อร่อยเต็มคำเพราะว่าพวกเขาเนี่ยแพ้แค่ลูกเดียวครับเชลซีบอกแล้ววินาทีนี้เนี่ยโคตรทื่อจบแค่ หนึ่งศูนย์ แต่ก็คว้าชัยได้ <laughs> แต่นั่นแหละครับมันไม่ถึงเป้าเราก็เข้าทางเราดีครับเพราะว่าลองไปลูกครึ่งคู่นี้ก็เข้าวินเต็มข้อขออภัยนะครับคู่พาเซ่นเนี่ยตีจำราคาผิดนะจริงๆลองไปที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับเพราะว่าก่อนเกมมันอยู่ลูกครึ่งเนาะไหลมันไหลลงก็เลยต้องนั่นแหละครับไปที่ หนึ่งจุดสองห้า เต็มคำครับคู่นี้ค่อนข้างมั่นใจคู่แรก และแนวทางเพิ่มเติมวันนี้ครับของวันศุกร์นี้หากเพื่อนๆท่านใดสนใจ แอสไซเทลเลขสาม สามตัวครับแอดมาได้หรือว่าคลิกที่ลิงก์ไลน์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับไปครับลุยกับวันนี้แปดคู่วินกันเหมือนเดิมครับศุกร์นี้ขอให้เฮงเต็มกระสุนครับไว้ลุยวันเสาร์เนาะวันนี้ไปดูกันครับเกมที่แกรนคานาเรียครับเกมนี้ในบ้านของรัฐพาวมัสพวกเขาจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของเดปอร์ติโวอาราเบสเตะกันช่วงตีสามครับคู่นี้ผลงานณปัจจุบันของเจ้าบ้านรัฐพาวมัสเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับรองบวยครับตอนนี้ สิบเก้า สิบสาม เกมในบ้านชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ หก ส่วนอาราเบส สิบสี่ เกมเยือนชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ แปด ครับผลงานในลีกถือว่าย่ำแย่ทั้งคู่แต้มห่างกันอยู่แค่ สอง แต้มเท่านั้นครับอาราเบสมีมากกว่า ว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มครับฝั่งลัพมาสหกนัดท้ายเนี่ยโอ้โหเละครับเสมอเกมเดียวกับบาเยอร์ลิดที่เหลือแพ้หมดผ่านราคาได้ครั้งเดียวจากหกนัดหลังและเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้ให้กับเบติสมา หนึ่งศูนย์ ครับแต่ว่าไม่ข้ามราคาเท่านั้นเองสูงไปสามต่ำสามฟากของอาราเบสหกนัดท้ายชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามเกมถือว่าอาราเบสสองเกมหลังทำได้ดีครับล่าสุดเนี่ยยิ่งแล้วเลยเอาชนะเบียร์เรอัลมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านราคาได้สามครับเจ้าหนึ่งเสียสองสูงเกมเดียวจากหกนัดหลังสุด ว่าต่อที่เรื่องของ Head to Head ครับพบกันมาในช่วง สิบ นัดท้าย เสมอกันถึง ห้า ครั้งครับและพามัสเอาชนะได้ สอง เกม อาราเบสเนี่ย สาม เกมครับ แต่ว่า scope แคบในช่วง ห้า นัดหลังสุดเนี่ยคู่นี้พบกันมักจบลงเอยด้วยผลเสมอถึง สาม เกม และแบ่งชัยชนะไปทีมละ หนึ่ง ครั้งด้วยกันครับ เรื่องของเรทราคาทางฝั่งรัฐพามัสผ่านได้ สอง ครั้ง อาราเบสทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันครับ ห้า เกมหลังสุดจบต่ำทั้งหมดเลย ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้เริ่มจากเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ เกมนัดนี้พวกเขาจะไม่มีโลซาด้าครับที่ติดโทษแบนและอีกรายก็คือเอซูโกครับกำลังหลักของทางฝั่งเจ้าบ้านและพามัสส่วนทางฝั่งอาราเบสเนี่ยเกมวันนี้ครับพวกเขาจะขาดผู้เล่นถึงสามรายเนื่องจากโดนแบนฮูโกนูวัวครับต้องเช็คฟิตก่อนในเกมนัดนี้เรามาดูกันที่รายชื่อที่พร้อมกัน โดยจับแค่ไม่กี่คนแล้วกันครับสำหรับรัฐพมันเนี่ยผู้เล่นที่น่าสนใจแน่นอนครับแดนกลางจะมีคัมปาน่าตัวรุกสามคนตีว่าวางใจได้พอสมควรนะมูเรโลซันโดรามิเรสรวมไปถึงฟาบิโอซิวาด้วยฟากของอาราเบสครับสี่ หนึ่ง สาม สอง โอ้ผังแปลกๆนะครับแดนกลางของพวกเขาเนี่ยจะมีจอร์แดนครับเป็นกำลังหลักอาเลนยาครับปีกทางฝั่งซ้ายนี่คือขุมกำลังที่ต้องบอกว่าเป็นตัวความหวังของทีมในช่วงนี้ครับหน้าเป้าจะเป็นกิเก้กาเซียครับ ราคาเนี่ยมาเสมอตัวในเกมนี้เป็นทางฝั่งของทีมเยือนออกมาต่อครับแต่ว่าเปิดแรกเนี่ยมาเท่ากันเลยสูงต่ำมาสองลูกครับสำหรับเกมนัดนี้อย่างว่าครับนี่คือเกมสำคัญของทีมหนีลุ้นตกชั้นเนาะคือลุ้นตกชั้นได้ไหมต้องต้องบอกว่าทีมหนีตกชั้นเนาะเพราะว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยใกล้เคียงมาครับคู่แข่งมีถึงสามทีมด้านบนก็คือเลกาเนสบาเลนเซียและก็เอ็ดปันยอนครับนี่คือคู่แข่งของพวกเขาเกมนัดนี้ตัดแต้มกันเองแต่ว่ามีสื่อสูงกับการเตะในบ้านเกมนี้ทางฝั่งแล้วพามัสต้องเน้นหน่อยแต่มีโอกาสออกเสมอสูงมากๆครับคู่นี้เจอกันน่ะมักลงเอยด้วยผลเสมออยู่บ่อยๆแต่ตีว่าสกอร์ไม่เกินสองเมตรอะอยู่สกอร์ต่ำครับและไปที่เจ้าบ้านและพามัสอิงจากความเป็นเจ้าบ้านครับเนื่องจากคุณภาพทีมและฟอร์มทุกอย่างไม่ได้หนีกันไกลจัดไปสองหมุดครับไปกันที่มิเลนทอร์เกมนี้ซังเปาลีเปิดลังรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮจะเตะกันช่วงตีสองครึ่งซังเปาลีครับอันดับปัจจุบันพวกเขาอยู่เหนืออันดับเพย์ออฟคืออันดับที่สิบหกอยู่แค่ทั้งหมดสองแต้มเท่านั้นคือต้องการแต้มมากๆครับส่วนฮอฟเฟนไฮก็ยังไม่ปลอดภัยในฤดูกาลนี้เหมือนกันลงเตะไปทั้งหมดเอ่อสิบสองนัดครับสำหรับซังเปาลีเตะในบ้านชนะสองเสมอสามแพ้เจ็ดยิงเจ็ดเสียสิบสี่ส่วนฮอฟเฟนไฮครับเกมเยือนของพวกเขาสิบสองนัดชนะสามเสมอสี่แพ้ห้ายิงสิบสองเสียสิบเก้าประตูหกนัดท้ายของเจ้าบ้านก่อนครับเสมอสองแพ้สี่ไร้ชัยแต่ว่าเกมล่าสุดผ่านราคาได้เพราะว่าไปลองวบบวกถึงล่างที่ครึ่งควบครับและต่ำหมดเลยในช่วงหกเกมหลังสุดออกสกอร์ต่ำทั้งหมดไม่เคยจบสูงแม้แต่เกมเดียวส่วนฮอฟเฟนไฮหกนัดท้ายชนะสองเสมอสองแพ้สอง สี่เกมล่าสุดพวกเขาไร้พ่ายผ่านราคาได้สามเสียสามเช่นกันสูงก็สามครับแต่ว่าสามเกมหลังสุดจบต่ำหมดเลยและล่าสุดเสมอกับไฮเดมฮาวมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และ Head to Head คู่นี้ครับพบกันหกนัดท้ายแบ่งไปอย่างละสองครั้งก็แบ่งชัยไปทีมละสองครับมีเสมอกันอีกสองเกมล่าสุดดีกว่าจบที่ สองศูนย์ ซังเปาลีไปเอาชนะฮอฟเฟนไฮได้ถึงในบ้านช่วงออกสตาร์ทพวกเขาฟอร์มเด็ดฮะ ว่ากันที่ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ครับนี่คือปัญหาที่เกิดมาแล้วก็ทำให้ซังเปาลีเนี่ยฟอร์ม drop down ลงไปในช่วงนี้ครับก็คือตัวผู้เล่นบาดเจ็บนั่นเองเจ็บเยอะมากๆครับเช็คฟิตก็เยอะเช่นกันคาโรเมตก็ไม่พร้อมในเกมนัดนี้ในรายอื่นก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ก็ข้ามไปเลยครับส่วนฮอฟเฟนไฮครับเกมนี้เช็คฟิตอยู่สามคนที่สำคัญก็คือฮัดัมฮาโลเซกครับเกมนัดนี้ถ้าลงได้สำคัญอย่างยิ่งเลยมาริอุสบุตเลอร์ด้วยอีกคนนึงมาดูกันที่ผัง line up กันเลย สาม สี่ สาม ครับสำหรับซังเปาลีแดนกลางเนี่ยจะมีเออร์ไวครับกัปตันทีมเป็นมิดฟิลด์ที่น่าสนใจอยู่ตรงกลางครับเป็นแกนของทีมและหน้าเป้าจะเป็นไวบราวครับเยี่ยมประจำการอยู่ขวาเป็นซาอีดครับฟากของฮอฟเฟนไฮ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในเกมนัดนี้แดนกลางจะมีสแต็กครับคุมเกมตรงกลางให้กับทีมและตัวรุกที่ทีมขาดไม่ได้ก็คือคามาริกนั่นเองสร้างสรรค์เกมซ้ายเนี่ยจะเป็นทอมบิชอปครับฟอร์มดีที่สุดของทีมนาทีนี้กิฟโอบานในตำแหน่งหน้าเป้า เลทมาปปนะเกมนี้สูงต่ำมา สองจุดสองห้า ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านซังเปาลีออกมาต่อเนื่องจากเกมแรกครับพวกเขาคว้าชัยมาได้นั่นเองคือถ้าว่ากันด้วยเรื่องของตัวผลงานแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮนาทีนี้ดีกว่าครับออกมาลองด้วยที่ปปราคาอาจจะดูแปลกหน่อยเพราะว่าซังเปาลีในช่วงหลังหกเกมท้ายเนี่ยก็ย่ำแย่สุดๆผ่านราคาไม่ได้สักเกมหาชัยชนะก็ยากครับตีมองเลยเกมนี้อยู่ฮอฟเฟนไฮครับและไปที่เรื่องของสกอร์รวมเกมนี้ตีขอเลือกอยู่ที่สกอร์สูงครับแม้ว่าโดยส่วนใหญ่จะออกที่สกอร์ต่ำก็ตามสำหรับเจ้าบ้านซังเปาลีแต่เกมนี้ตีว่ามันวัดแล้วก็พอสู้กันได้ครับไปสูงด้วยและลองปอปอฮอฟเฟนไฮจัดไปสองหมุดครับ ต่อที่ลุยกี้เฟอร์เรลิสครับเกมนี้เจนัวดวลกับเรเช่เจนัวเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสองตอนนี้สิบสี่เกมในบ้านพวกเขาเสมอถึงเจ็ดครั้งชนะสามแพ้สี่ส่วนเรเช่ครับสิบสี่เกมเยือนชนะสามเสมอสองแพ้ไปเก้าแต้มตอนนี้ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงแล้วก็อันตรายต่อโซนตกชั้นครับหกเกมท้ายของเจนัวชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองหาชัยเจอแค่เกมเดียวผ่านราคาได้สามครั้งและล่าสุดเพิ่งเสมอกับกายารีมา หนึ่งหนึ่ง เลเช่ครับหกนัดท้ายโอ้โหย่ำแย่สามเกมหลังสุดแพ้ทุกนัดเลยด้วยการโดนเฉือนไปโดยส่วนใหญ่ครับคู่แข่งค่อนข้างจะแข็งอูดิก็ฟอร์มดีฟิออก็ยากและ เอ ซี ครับล่าสุดที่คว้าชัยจากพวกเขาไปได้ ในส่วนของ Head to Head คู่นี้พบกันมาในช่วงสิบเกมหลังเลเช่คว้าชัยได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอกันถึงสี่เกมด้วยกันที่เหลือชัยชนะตกเป็นของเจนัวทั้งหมดล่าสุดจบกันที่ ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของเลเช่ตัวผู้เล่นครับเอาตาม stat แล้วฝั่งเจ้าบ้านนักเตะที่น่าสนใจของเจนัวก็คือมิเลติครับยืมมาจากยูเว่นั่นเองและหน้าเป้าอย่างอีกูบันครับยืนในแดนหน้าฝั่งของทีมเยือนเลเช่ครับเกมนัดนี้ฝากหวังไว้กับเกิร์โตวิชเลยศูนย์หน้าครับกดไปเก้าประตูมีสามแอสซิสต์ราคามาที่ครึ่งลูกครับเกมนี้เจ้าบ้านเจนัวมาต่อสูงต่ำอยู่สองลูกแน่นอนครับเกมนี้สำคัญสำหรับเลเช่ทุกๆเกมนับจากนี้เลยก็ว่าได้ครับเข้าสู่ช่วงปลายของซีซั่นแล้วพวกเขาไม่ควรพลาดทำแต้มหลุดมือแม้แต่แต้มเดียวเลยดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยฝั่งของเลเช่พอจะมีหวังเหมือนกันนะเพราะว่า การพบกับคู่แข่งโดยส่วนใหญ่มักจะแพ้ด้วยการโดนเฉือนครับเกมนี้น่าจะเบาที่สุดในรอบสามเกมที่แพ้มาก่อนหน้านี้แล้วมีสิทธิ์ออกหน้าเดิมก็คือเสมอครับเจนัวเนี่ยสายยันสายจบเสมออยู่แล้วปักหมุดไปที่ทางฝั่งของเรเช่เกมนี้สู้ได้ครับมีดีพอส่วนเรื่องของสกอร์รวมมาสองลูกเนี่ย มันจะจบที่พอดีสองเม็ดเดตีมองว่าคู่นี้จะจบ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าจะเลือกยังไงก็ต้องไปต่ำครับสำหรับเกมคู่นี้ลีกเอิงบ้างครับนิดดวลโอแซเตะกันช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับสำหรับเกมคู่นี้นิดในฟอร์มดีนะฤดูกาลนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนณปัจจุบันครับสิบสองเกมในบ้านชนะแปดเสมอสามแพ้แค่นัดเดียวโอไซครับลงเล่นไปทั้งหมดสิบสองเกมนอกบ้านชนะสองเสมอสองแพ้ไปถึงแปดเกมด้วยกันลงสนามหกนัดท้ายนี้เอาชนะได้สี่ครั้งมีแพ้แค่สองครับรวมเกมล่าสุดด้วยกับปรียง สองศูนย์ อันนั้นคือความไม่แพ้ที่เข้าใจได้เรื่องของราคาพวกเขาผ่านได้สี่เสียสองสูงสามต่ำสามโอไซครับลงเล่นไปหกนัดท้ายเนี่ยแบ่งไปอย่างละสองครับชนะเสมอและแพ้ผ่านราคาได้ถึงสี่ครั้งเสียแค่สองเกมเท่านั้นทำเงินทั้งคู่ครับคู่นี้บอกเลยทั้งสองทีมเลยต่ำตลอดสองเกมหลังที่ลงสนามด้วยดวลกันสิบเกมท้ายฝั่งนีดครับชนะได้สามเกมแต่ว่าสี่เกมหลังเนี่ยนีดเอาชนะโอไซไม่ได้เลยเสมอไปสามครั้งครับมีจบแพ้แค่นัดเดียวด้วยสำหรับทางฝั่งนีดโอ้โหยากแล้วครับเกมนี้สำหรับเจ้าบ้านเพราะว่าสี่เกมหลังสุดคว้าชัยไม่ได้เนี่ยแหละฮะเรื่องของราคาก็ตามฟอร์มเลยเสียตลอดในช่วงสี่เกมหลังที่ดวลกับโอไซครับ เจ้าบ้านนีดครับผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คือกีซานครับปีกทางฝั่งขวานั่นเองรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างลาบอเด้ครับก็พร้อมในเกมวันนี้ตัวหลักพร้อมหมดครับนี่คือแผง line up ที่บอกเลยเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมฝั่งของทีมเยือนบ้างครับโอซาผู้เล่นที่น่าสนใจก็คือเปรินนั่นนะครับปีกทางฝั่งขวาและหน้าเป้าอย่างไบรท์ครับก็พร้อมในนัดนี้เตาเร่ด้วยครับฟอร์มดีเหมือนกันสำหรับฮาเมดเตาเร่เลทมาลูกหนึ่งครับเกมนี้สูงต่ำ สองจุดเจ็ดห้า สำหรับนิดครับเกมนี้ถ้าชนะเกินสองลูกสามลูกเนี่ยยิงถึงสามนะจบ สามศูนย์ พวกเขาจะขึ้นไปเป็นอันดับที่สองของตารางคะแนนก็ไปเทียบเท่ากับทางฝั่งหมักเซยครับโอ้โหต้องกดถึงสี่เม็ดด้วยนะจริงๆแล้วแต่ว่าเรื่องของการเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้เนี่ย หมดห่วงครับไม่ต้องห่วงเลยเปเชหกสิบห้าแต้มแล้วตอนนี้นิสสี่สิบหกแต้มก็ไม่ต้องพูดถึงคำว่าแชมป์หรอกครับแต่ว่า top three ของทางฝั่งริกเอิงเนี่ยจะได้ไปลุยศึก ยู ซี แอล ในซีซั่นหน้าครับตีมองแล้วโอ้โหด้วยโควต้าแบบนี้มันก็สำคัญนะนิสเกมนี้โอกาสเปิดกว้างครับสำหรับสามคะแนนอยู่ทางฝั่งของนิสครับเกมนี้ต่อที่ลูกหนึ่งส่วนสกอร์รวมยังมองไปที่สกอร์สูงครับเกมวันนี้ สองจุดเจ็ดห้า ตีว่าข้ามได้นะสำหรับทั้งสองทีมครับลุ้นสกอร์จากทั้งสองฝั่งก็ได้หรือว่าเลือกอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับคู่นี้ตีว่าชิวๆเกมที่แอตตันเกตครับเกมนี้ในบ้านของบิตตอลซิตี้พวกเขาจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของนอริชซิตี้คู่นี้ตีสามครับจากผลงานณปัจจุบันของทางฝั่งเจ้าบ้านบิตตอลก่อนครับพวกเขาอยู่อันดับเจ็ดก็ลุ้นเพย์ออฟเต็มตัวในซีซั่นนี้เก้าเกมครับคือชัยชนะในบ้านเสมอไปหกแพ้สามยิงยี่สิบหกเสียสิบสี่ประตู ส่วนนอริชซิตี้ครับพวกเขาลงเตะไปทั้งหมด สิบแปด เกมเยือน ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ แปด ยิง สิบห้า เสีย ยี่สิบห้า ประตูครับหกนัดท้ายของบริสตอลไร้พ่ายครับ พวกเขาชนะได้ สาม เสมอ สาม ผ่านราคาได้ สี่ เจ้า หนึ่ง เสียเกมเดียวสูงไปแค่นัดเดียวครับจาก หก เกมหลังสุด ล่าสุดเสมอกับเชฟฟิลด์มา หนึ่งหนึ่ง ส่วนนอริชครับฟอร์มของพวกเขาในช่วง หก นัดท้ายเนี่ยชนะได้เกมหนึ่งครับเสมอ สาม และแพ้ สอง พันราคาได้ครั้งเดียวเสียไปทั้งหมด สาม เกมด้วยการสูง สอง ต่ำ สี่ เกมครับสิบเกมหลังสุดที่พบกันบริสตอลสามารถคว้าชัยจากนอริชได้ สอง ครั้ง ที่เหลือเนี่ยเป็นชัยชนะของนอริชครับถึง หก เกมมีเสมอกันอีก สอง เรื่องของราคาบริสตอลผ่านได้ในช่วง สอง เกมหลังพวกเขาออกไปลองแต่ไม่เป็นรองครับมีการเสมอได้เกมหนึ่งและล่าสุดเนี่ยพลิกเอาชนะไปด้วยในบ้านของนอริชจบ สองศูนย์ ครับในการดวลกันเลกแรกว่ากันที่เรื่องของความพร้อมของเกมนัดนี้ครับฝั่งของบริสตอลจะไม่มีแมกโนรีครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ส่วนนอริชเจ็บเยอะทีเดียวครับเปรียมกลิปรวมไปถึงมาโฮโวหรือจูราเซกเนี่ยก็ไม่พร้อมทั้งหมดมีเพียงแค่มาซิลิโนนูนเยสครับที่ต้องเช็คฟิตในเกมนี้และอาจมีสิทธิ์พร้อมในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นครับเราเริ่มจากบริสตอลก่อน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับตรงกลางจะมีไนท์จับคู่กับเบิร์ดตัวรุกของพวกเขาจะมีมิเมติครับทไว้ในตำแหน่งปีกขวาและอาร์มสตรองหน้าเป้าส่วนนอริชเรียกได้ว่าขุมกำลังที่น่าสนใจมีหลายคน นุนเยสน่าจะพร้อมครับในเกมนี้ที่ขึ้นว่าเช็คฟิตเมื่อคู่ และซาอินครับปีกทางฝั่งซ้ายนี่โอ้โหดาวซัลโวของทีม แล้วก็น่าจะดาวซัลโวลีกด้วยหน้าเป้าจะเป็นจอร์จซาเจนครับยืนประจำการอยู่มีอาวุธหนักครับสำหรับนอริชเกมนี้เนี่ยเปิดมาปอๆเป็นบริสตอลออกมาต่อครับสูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งเป็นหนึ่งเกมครับที่ตีมองแล้วโอ้โหเข้าตาเหลือเกินราคาเปิดมาแบบนี้ด้วยผลงานที่เคยพบกันก็ยิ่งเป็นแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในไลน์ต่อถือว่าคู่นี้มีแนวทางชัดเจนครับแล้วก็เลือกไม่ยากเลยไปที่สกอร์ต่ำด้วยตรงนี้ปักไว้ให้ก่อนหนึ่งหมุดครับส่วนอีกหมุดรับต่อในไลน์คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ย้อนเวลามาหน่อยครับกาลาดวลกับอัลตันยาสปอร์คู่นี้ที่แลมพาร์คในบ้านของการาเที่ยงคืนครึ่งครับเจ้าบ้านกาลาตาสลายพวกเขาเป็นจ่าฝูงของลีกตุรกีตอนนี้ลงเล่นไป สิบสอง นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม ไร้พ่ายครับในลีกยิง ยี่สิบแปด เสีย สิบสี่ ส่วนอันตันยาครับพวกเขาลงเตะไป สิบสาม เกมเยือนแพ้ไปถึง แปด ชนะ สอง เสมอ สาม ยิง สิบสอง เสีย ยี่สิบเก้า ประตูตลอดการลงสนาม หก นัดท้ายกาลาตาสลายเสมอไปแล้ว สี่ ครับ มีชนะแค่ สอง เกม ราคาผ่านได้ครั้งเดียว เสียถึง สี่ ครั้งครับ มีเจ้าเกม หนึ่ง สูง สอง และต่ำไปถึง สาม เรื่องของฟอร์มตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ดีครับ ส่วนอันตันยาสปอร์ครับ จากทั้งหมด หก นัดท้ายแบ่งไปอย่างละ สอง ครับ เรื่องของฟอร์มล่าสุดเนี่ยคือเอาชนะเคเซอริสปอร์มาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยกัน ว่ากันด้วยเรื่องราคาทำได้ สอง ครั้งครับ เสียไป สาม เจ้าเกมหนึ่ง Head to Head ครับแน่นอนแหละคู่นี้เจอกันเนี่ยก็เป็นกาลาครับที่ทำได้ดีกว่าคว้าชัยไป เจ็ด จาก สิบ นัดมีเสมอกัน สาม ครั้ง และล่าสุดจบ สามศูนย์ ครับที่บ้านของอันตันยาสปอร์ มาดูกันที่ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาสลายจะขาดผู้เล่นหลักๆอยู่สองคนก็คือคูโตครูครับตอนนี้ติดโทษแบนรวมไปถึงกูเว่นด้วยอีกรายฝ่ายของทีมเยือนครับอันตันยาเกมนัดนี้ขาดผู้เล่นอยู่ทั้งหมดห้าคนครับแต่ไม่คุ้นชื่อข้ามไปเลยเรื่องของ line up ต่อครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง สำหรับกาลาหน้าเดิมๆหมดเลยครับตอเรราเรมิน่าพร้อมทั้งหมดตัวรุกจะมีโมลาต้ากาเบรียลซาด้ายิวมาร์อยู่ซ้ายและโอซัมเฮนหน้าเป้าครับอันตันยาสปอร์ในส่วนผู้เล่นที่น่าสนใจแดนกลางจะมีคาลูซินกี้ครับยืนประจำการในแดนกลางตัวรุกมองไปที่ปีกขวาครับซามูริโอครับตำแหน่งปีกทางฝั่งขวานั่นเอง ราคามา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับสูงต่ำ สามจุดสองห้า ช่วงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของกาลาของโอคานบูรุกเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับพวกเขาจบเสมอกับคู่แข่งซัดโดยส่วนใหญ่หากเอาชนะได้เนี่ยก็คือยิงไม่เกินลูกครับตีมองแล้วเกมนี้น่าจะข้ามกำแพงได้ยากทีเดียวครับกับสถานการณ์ในลีกปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นจ่าฝูงนำเฟเนอยู่เจ็ดแต้มไม่ได้วิกฤตอะไรแข่งมากกว่านัดหนึ่งครับตีมองแล้วเกมนี้แน่นอนมีสิทธิ์เก็บสามคะแนนได้แต่น่าจะยิงไม่ข้ามกำแพงครับขออยู่ทีมเยือนอันตันยาสปอร์หากชนะได้กาลาทำได้แค่เฉือนตามมุมมองตีและไปต่ำด้วยคาดคู่นี้จะออกที่ สองหนึ่ง ครับกาลาเฉือนชนะไปได้เป็นถึงเอเดวินซี่ลีกครับวันนี้อเมเร่ซิตี้ดวลกับ เอ็น เอ ซี เบดาเตะกันช่วงตีสองฟอร์มปัจจุบันของอเมเร่ครับพวกเขาลงเล่นไปสิบสองนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปเก้ายิงเก้าเสียยี่สิบเก้าส่วนเบรดาเตะใน เกมเยือนทั้งหมดสิบสองนัดด้วยกันครับแพ้ไปเก้าชนะสองและเสมอหนึ่งเกมฟอร์มย่ำแย่พอๆกันเลยครับ หกนัดท้ายของอเมเร่ครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเสมอก็เกมหนึ่งแพ้ไปสี่ราคาห้าเกมท้ายเนี่ยผ่านได้ทุกนัดนะครับสำหรับอเมเร่ก็ยังมีส่วนดีบ้างครับฝั่งทีมเยือนครับหกนัดท้ายเสมอสามแพ้สามผ่านราคาได้สองเสียสามสูงไปสองต่ำสี่ล่าสุดเสมอกับสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ดวลกันเนี่ยในสองเกมหลังครับเป็นเบเรด้าที่ทำได้ดีกว่าและภาพรวมก็สูสีกันครับแต่ถ้ามองจากมุมในช่วงที่เร็วๆนี้ที่เตะกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเห็นชัดว่าเบด้าทำได้ดีกว่า ตัวผู้เล่นครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้อัลเมเร่ขาดผู้เล่นสองรายส่วนทางฝั่ง เอ็น เอ ซี ครับพวกเขาจะขาดผู้เล่นอยู่ทั้งหมดถึงหกรายด้วยกันเรามาดูกันที่รายชื่อตามผังนี้ครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สำหรับอัลเมเร่แดนกลางของพวกเขาจะมีนาสลิกครับคุมเกมตรงกลางตัวรุกที่น่าสนใจคือคาเดรี่ครับปีกทางฝั่งซ้ายนั่นเองส่วนทางฝั่ง เอ็น เอ ซี เบได้ครับ สี่ สี่ สอง เรมันครับพร้อมประจำการตรงกลางคุมเทมโปให้กับทีมและหน้าเป้าอย่างฮอยดองเนี่ยก็พร้อมประจำการครับลงล่าตะข่ายจากอเมเร่เกมนี้เลทก็มาที่ปปครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเปิดมาต่อด้วยและมีอีกช้อยที่ราคาเสมอสูงต่ำมาสองลูกครึ่งครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้เนี่ยต่างกันที่เบได้ครับอยู่อันดับสิบเอ็ดตอนนี้พวกเขาเหนือจากโซนเพย์ออฟและโซนสีแดงอยู่ค่อนข้างจะไกลแล้วก็น่าจะปลอดภัยครับจากโซนสีแดงส่วนอเมเร่เนี่ย เละครับดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะรอดยากมากๆจริงๆมีแต้มน้อยที่สุดในลีกครับฟอร์มก็แย่สุดๆลบอยู่สามสิบสี่ประตูเสียประตูเกือบห้าสิบลูกแล้วทั้งฤดูกาลนี้เตะไปทั้งหมดยี่สิบห้าเกมก็เท่ากับเฉลี่ยแล้วเกมละสองลูกครับยูเบด้าเกมนี้อย่าหาไปเลยครับเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าเจ็บตัวเปล่าๆแม้ว่าในช่วงหลังพวกเขาจะผ่านราคาได้บ่อยก็ตามแต่เกมนี้กลับต่างออกไปก็คือพวกเขาออกมาต่อคู่แข่งอย่างเบด้าที่ฟอร์มแย่นาทีนี้แต่ถือว่ามองแล้วไม่น่าแพ้ครับสำหรับเบด้าอยู่เบด้าครับจัดไปหมุดเดียวนะครับคู่นี้ ส่งท้ายกันกับคู่นี้ครับเรอัลโอบิโดเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของเอลเช่ตีสองครึ่งครับคู่นี้โอบิโดตอนนี้อยู่อันดับที่หกของตารางครับส่วนเอลเช่อันดับสามก็ถือว่าผลงานไม่ได้หนีไกลครับต่างกันแค่สามแต้มเท่านั้นมีสิทธิ์ลุ้นเลื่อนชั้นทั้งคู่เลยโอบิโดเตะในบ้านสิบห้าเกมชนะเก้าเสมอสองแพ้สี่ส่วนเอลเช่ออกนอกบ้านสิบสี่เกมครับเสมอถึงหกครั้งชนะสามและแพ้ไปห้าเกมหกนัดท้ายแบ่งไปอย่างละสองครับแต่ทว่าเป็นสองเกมหลังที่เป็นความพ่ายแพ้ของโอบิโดครับถือว่าฟอร์มในช่วงหลังสองเกมท้ายเนี่ยไม่ดีผ่านราคาได้สามเสียสามสูงสองต่ำสี่ เอลเช่ครับเตะหกนัดท้ายชนะได้สี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเอาชนะคาเตรอนมาได้ที่สามประตูต่อหนึ่งด้วยกันก่อนหน้าเนี่ยมีแพ้กับบราซิลซันเดย์ครับเลทเปิดมาทั้งหมดในช่วงห้าเกมหลังสุดผ่านได้หมดสามเสียสองว่ากันที่ Head to Head ครับนัดล่าสุดจบที่ สี่ศูนย์ เอลเช่ถล่มโอเบโดที่บ้านของตัวเองครับจบไป สี่ศูนย์ เลยฟอร์มดีมากกับการกดโอเบโดนัดล่าสุดในส่วนของภาพรวมสิบนัดท้ายเนี่ยเป็นทางฝั่งของเอลเช่ครับชนะได้สามครั้งมีเสมอหนึ่งเกมและอีกหกเกมเป็นชัยชนะของทางฝั่งโอเบโดครับตัวผู้เล่นที่น่าสนใจครับโอ้โหเจ้าบ้านเนี่ยหนีใครไปไม่ได้จริงๆครับอิลยาสชัยราครับปีกทางฝั่งซ้ายและหน้าเป้าของพวกเขาซูราสกี้ครับโหฟอร์มดีมากกดไปสิบสามลูกแล้วในฤดูกาลนี้ฝั่งทีมเยือนบ้างครับเกมนัดนี้เอลเช่เนี่ยจะมีตัวความหวังเป็นสองคู่หน้าครับก็คือปลาโนที่ยืนจับคู่อยู่กับอากุตินอาวาเรสครับกดไปทั้งหมดแปดประตูมีสองแอสซิสต์ด้วย เลยเปิดมาให้โอเบโดต่อปปครับเจ้าบ้านสูงต่ำมาสองลูก จุดเด่นของเซกุนด้าก็คือการอยู่ทีมเจ้าบ้านโดยส่วนใหญ่จะพาเราเข้าวินได้แบบสบายครับผลงานตรงนี้คู่นี้ต้องมาตัดแต้มกันเองอยู่โซนเพย์ออฟทั้งคู่หากเอลเช่คว้าชัยได้ก็คือพวกเขาจะขึ้นไปเป็น top ทู ก็คือไม่ต้องเตะเพย์ออฟนั่นเองครับจบที่หนึ่งและสองเนาะแต้มเนี่ยเท่ากับเลบันเต้ต่างแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเบียดกันสนุกมากสำหรับเซกุนด้าในฤดูกาลนี้แต่ว่าโอบิโดถ้าสะดุดขาตัวเองหรือพลาดมาเนี่ยอัลเมเรียครับก็เจาะหลังอยู่เห็นอยู่ไวๆเลยแค่สามแต้มเท่านั้นตีมองแล้วเกมนี้เดี๋ยวเจอกันต่อในไลน์ว่าจะเลือกอยู่ฝั่งไหนแล้วกันครับก้ำกึ่งเหมือนกันสำหรับเกมคู่นี้เป็นโอบิโดเนาะต่อ ก็สับสนหน่อยครับยากหน่อยแต่ว่าไปที่สกอร์สูงปักไว้ก่อนเลยครับสองลูกเกมนี้ แปดคู่วินตามนดปักหมุดวันนี้ครับ คู่แรกราพมัตอาราเบสเราอยู่ราพมัตอยู่ต่ำสัมภรีฮอฟเฟนไฮครับฮอฟเฟนไฮหมุดเดียว เจนัวเลเช่อยู่เลเช่ครับและไปต่ำนีดพบกับโอแซอยู่นีดครับเกมนี้แล้วไปสูงด้วยบิตอลนอริชเจอกันในรายการลาอัตตัญญาสปอร์ครับอยู่ทางฝั่งอันตันยาสปอร์นะเกมนี้แล้วก็ไปสกอร์ต่ำด้วยเอาเมเล่ดวลกับทางฝั่งเอ็นเบด้าครับ เอ็น เอ ซี เบด้าเป็นทางฝั่งของ เอ็น เอ ซี เบด้าที่ตีชอบมากกว่าครับส่วนโอบิโดกับเอลเช่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มารับปักหมุดวีกับตี๋อ้วนได้ที่ไลน์ของตี๋อ้วนครับคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ตีลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่พบกันต่อพรุ่งนี้เสาร์สุดท้ายก่อนเข้าสู่ FIFA Day เตรียมกระสุนวันนี้เพื่อที่จะลุยวันพรุ่งนี้ต่อครับฝากกดไลค์กด sub ด้วยหากกดแล้วโชคดีเฮงๆบวกทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ